เซียนไฮยาวิตามิน Essence Water
เดี๋ยวผมพอผมชูคุณ
Yeah.
จะเอา
พูด
อเมริกาหรือว่าจะเอา British
เอาเป็น
เอาเป็น British สิ
อเมริกาอ่ะ
อ่ะ
คุณอ่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะชูขึ้น
โอเค
อ่ะ
มาพอผมจะเปิดใช่ไหมครับ
ครับผม
เออไม่ใช่พอผมล้างเสร็จแล้วผมจะเปิดครับ
ล้างเสร็จแล้ว
ครับ
ครับ
ผมก็ใช้
ผม
Nivea Extra Bright C and Hya Vitamin Essence Water
Yeah <laughs> ดูแบบดันมาก
yeah นั่นก็คือน้ำตบนั่นเองครับผมก็เทใส่มือบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำตบเนี่ยเขาใช้หลายแบบบางคนก็เทใส่กระดาษไอ้กระดาษสำลีอะเนาะ
อ่า
อ่ะใช่
สำลีแล้วก็ถูถูถูเหมือนกันแต่ของผมว่า
ค่ะ
อ่า
ใช้วิธีการดั้งเดิมก็คือเทใส่มือแล้วก็ป้าบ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 
ค่ะ
นี่คือจริงๆแล้วเทใส่มือปุ๊บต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 บนิดนึง
อืม อืมอืมอืม
warm warm นิดหน่อยแล้วปุ๊บ
อ่ะ
อืมเป็นการเปิดหน้านะฮะในยามเช้าเนี่ยก็เปิดผิ
ครับ
เปิด
เปิดรูขุมขน
วให้พร้อมรับ วิตามิน
อืม
ใช่
ใช่ครับผมปั้งเข้าไป
ครับ ปั้งเข้าไปอ่ะ
ต่อด้วยนี่เลยตัวที่คอปเตอร์ชอบ
อ่า
เอาอินเตอร์มาอีกรอบ มาเร็ว อินเตอร์เอา
<laughs> อ่าได้
อ่ะอ่ะ
อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์มาอีกรอบ
ได้ได้ ครับผม
ชอบจังเลย
และเมื่อผมเปิด
เปิดปุ๊บ
ผิวให้พร้อมรับวิตามินแล้วผมก็
ครับผม
ค่ะ
พร้อมที่จะดันเข้าไป
อ่ะ
ครับผม
ดันวิตามินเข้าไปนั่นเองผมก็เลยใช้
ค่ะ
Nivea Extra Bright C and Hya Vitamin Anti Spot Serum
พี่ชอบเสียงมากเลยอะ
ดีจังเลยอ่ะพี่ชอบมากเลยน้อง
ดูดังมากเลย ดูสุขุมมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละก็บีบขึ้นมานะครับผมแล้วก็ค่อยๆถูเข้าไปโอ้โหผิวหน้า
ครับ
ไม่ต้องแทบไม่ต้องรอเลยนะผมตามตัวต่อไปได้เลยเพราะว่าแห้งซึมเร็วมากนะ
ครับ อ่า
นี่
ครับผม
เพราะว่าอันเนี้ยดันละดัน
นั่นแหละดันเข้าไปเลย 500เท่าดันเข้าไป
ดันเสร็จปุ๊บ
อ่า
ให้ทะลุทะลวงเข้าไป
ครับผม
ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บมาถึงเวลาแล้วต้อง
อ่ะ ถึง
ใช้ตัวนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาอินเตอร์มา
แป๊บหนึ่ง
<laughs> พี่ชอบมากเลยก็อ่ะ
อ่า <coughs> ก็เลยใช้ตัวนี้เลยครับ
นี่นะ
Nivea Extra Bright C and Hya Vitamin Day Serum Cream
ถูกต้องครับเปิดฝาออกมาแล้วก็ทาเบาๆบางๆนะครับ
ทาเบา
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการล็อกผิวล็อกวิตามินนะครับเพื่อออกไปเผชิญโลกกว้างได้อย่างมั่นใจครับผม
ๆครับ เอออันนี้
เออ
นี่ครบแล้วรูทีนคิม
คือ ก็เป็นรูทีนล้างเปิดดัน